อันดับที่ 10 เม็กซิโก มีประชากรราวทั้งหมด 127 ล้านคน อันดับที่ 9 รัสเซีย มีประชากรทั้งหมด 144 ล้านคน อันดับที่ 8 บังกลาเทศ มีประชากรราวทั้งหมด 171 ล้านคน อันดับที่ 7 มีบราซิล มีประชากรทั้งหมด 215 ล้านคน อันดับที่ 6 ไนจีเรีย มีประชากรราวทั้งหมด 220 ล้านคน อันดับที่ 5 ปากีสถาน มีประชากรทั้งหมด 237 ล้านคน อันดับที่ 4 อินโดนีเซีย มีประชากรทั้งหมด 276 ล้านคน อันดับที่ 3 สหรัฐอเมริกา มีประชากรราวทั้งหมด 338 ล้านคน อันดับที่ 2 อินเดีย มีประชากรทั้งหมด 1,421 ล้านคน อันดับที่ 1 ประเทศจีน มีประชากรทั้งหมด 1,425 ล้านคน ก็จบไปแล้วครับกับ 10 ประเทศที่มีประชากรมากที่สุด ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย